สวัสดีครับวันนี้นะครับมา คุยกับโหนกนะครับ วันนี้เปิดตัวโดยการขับรถก่อนเพราะว่าเราจะพาเพื่อนๆมา test รถนะครับที่เราเอาไปจูนมา by Power Lab นะครับซึ่งวันนี้ลูกค้าอยากให้เรามาลองความเร็วระยะยาวๆดูนะครับก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถ W212 ที่เต็มระบบกับร้านเรา นะครับก็ พามานั่งก่อนเลย นะครับพามาผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับตั้งแต่ไปจูนมาก็พาไป test ก่อนว่าเอ้ยมันเป็นยังไงวะมันดีขึ้นเยอะไหมซึ่งตอนแรกรถคันนี้ เบียงตรงก็วิ่งต้นไม่ค่อยมานะครับก็มีการไปจูนมาทำ cat ซิ่ง นะครับแล้วก็มีการ maintenance เพิ่มการ maintenance มาเนี่ยก็คือคันนี้มีท่อ ID ค้างนะครับแล้วก็มีผมก็จัดการปิดระบบที่รถเบนซ์จะต้อง service ออกนะครับอย่างคันอีกคันหนึ่งที่ไปทำเหมือนกันเนี่ย เราก็เอา GLC คันหนึ่งไปทำมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็น GLC รุ่นใหม่เนี่ยเราก็ปิด AdBlue ให้ลูกค้าด้วย นะครับแล้วก็อุด EGR อย่างนี้เราดูแลให้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยบางทีเอารถยุโรปมาจูนกับเราเนี่ยทางเรากับ partner เราจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงเราก็จะมีการปิดจุดที่คุณจะต้อง service ไปให้ในอนาคตเลยนะครับก็ในอนาคตถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยมันจะต้องปิด AdBlue นะครับ AdBlue คืออะไรครับก็คือถ้าเป็นรถสมัยใหม่เนี่ยแม่งต้องไปเติม AdBlue ซึ่งเวลาเติม AdBlue เนี่ยลูกค้าบอกเฮ้ยโหนกเติม AdBlue ทีนึงเนี่ย หลายพันอยู่นะ ก็ถ้าปิด AdBlue ได้ก็ดีเลยนะครับก็ AdBlue ก็คือตัวที่เป็นเหมือน สารที่ทำให้ รถมันลดมลพิษนะครับประมาณนี้จากเบนซ์ ประมาณนั้น นะครับมีอุด EGR อุด AdO อุดให้หมดเราเคลียร์ให้ทีเดียวเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นรถเบนซ์มาทำ ราคาจูนของรถเบนซ์มันจะราคาสูงหน่อยแต่พวกฟังก์ชันพวกนี้เราจะดูแลให้ครบเลย นะครับอย่างคันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็คือมีการใส่ cat ซิ่งนะครับเพราะว่าผมว่ารถดีเซลอย่างที่เคยทำคลิปไปว่ามันไม่จำเป็น ต้องไปทำ ดาวไปถ้าแบบว่าไม่ต้องการเสียงกระหึ่มนะเพราะคันนี้มี sound kit อยู่ก็คือมีระบบ ใส่ลำโพงเพื่อได้เสียงอยู่แล้วนะครับลูกค้าท่านนี้ก็ผู้ใหญ่แล้วนะครับก็เน้นเสียงในการใช้งาน แบบพอสมควรไม่ต้องดังมากนะครับ เฮ้ยรถขับดีนะเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราเอารถคันนี้มาเรามาลองขับดูเนี่ย พูดตรงว่าต้นค่อนข้างจะอืดนะขับไม่สนุก อย่างเมื่อกี้ลองขับไหลๆมาก็107แล้ว นะครับโดยที่ยังไม่ได้หวดยังไม่ได้กดแช่หรืออะไรเพราะว่ารถค่อนข้างจะเยอะ นะครับวันนี้ก็จะพาไปลองไกลๆแล้วก็วิ่งกลับมา อยากลองเก็บ top speed หน่อยว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ อย่างคันนี้ รถเบนซ์คันนี้มันประมาณ 150,000 นะครับ 150,000เนี่ยถ้าพูดตรงๆก็คือรถแม่งเปราะบางแล้ว นะครับเรื่องระบบท่อ ID อย่างล่าสุดเนี่ยคันนี้ก็มีเปลี่ยนพวก O-ring ID เสียเปลี่ยนหมดเลย เพราะว่าตอนเราไปทำ casting มาเนี่ยปัญหาของมันคือ เซนเซอร์มันค้าง แล้วก็เลยทำให้ติดโค้ดนะครับ ทางนี้ก็จัดการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้จะพามา test ดูว่าหลังจากเรา ทำมาแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็อยู่บนถนน อุดรรัตยานะครับ ทางด่วน ที่วัยรุ่นเมืองไทยชอบมา test รถกันต๊อปหลับเลย ฮะ มึงหลับจริงนะเนี่ย
จริงเลยพี่
แข็งปะ
ไม่แข็งเลยโคตรนิ่มเลย
ครับอย่างถามผมว่าปัจจุบันเนี่ยมานั่งขับรถดู โอเคแหละเราเคยแจ้งทุกท่านแล้วว่า เราทำรถกับ Power Lab เนี่ยหรือ Born to Race เนี่ยเราอยากให้ทุกคนมองเรื่องของกำลังรถแล้วก็ ผมเคยแจ้งแล้วว่าผมไม่ได้อยากทำรถให้มันแรงแบบโอ้โหมนุษย์ยูขนาดนั้นแต่ผมอยากให้รถมัน แรงแล้วเรา ขับใช้งานได้แล้วก็รู้สึกถึงความปลอดภัย ซื้อรถ2 ล้าน วิ่ง2 ล้านให้ครบ นะครับไม่ต้องแบบไปวิ่ง4 ล้าน นะครับอย่างคันนี้ถามผมว่า โดยพื้นฐานปกติเนี่ยรถเบนซ์เนี่ยข้อเสียของมันคือ มันชอบ ต้นมาช้าปลายมันไหลอยู่แล้วแต่ตอนนี้0 ถึง 200เนี่ยผมว่าเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมซัดมาก็มา220 210นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าตอนแรกต้นมันไม่มีเลยคันนี้ นะครับก็มีการใส่ เติมคันเร่งให้นะครับแล้วก็ปิดระบบที่ต้อง maintenance ในอนาคต นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเราทำงานกับทีมงานมืออาชีพเนาะฉะนั้นเรื่องของ service ในอนาคตเราก็รับจบให้หมดเลยนะครับส่วนถาม feel ผมเนี่ยก็พูดตรงๆว่า วันนี้ขับมาสักพักหนึ่งนะครับรวมถึงที่ไม่ได้อัดคลิปมาด้วยเพราะว่าคันนี้อยู่กับเรามาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ช่วงล่างเนี่ยหลังจากใส่ V3 กับใส่ยางชุดนี้แล้วก็ปรับเซสหาเบอร์ที่ตอบโจทย์แล้วอะผมว่าตอนนี้รถมัน นุ่ม ไม่ได้ต่างกับรถเดิมเยอะ นะครับต้องเรียนเลยว่า KW V3 เนี่ย เสน่ห์ของมันคือ การขับขี่ที่ เนียนอะ ลองดูดิคนหลังหลับเลย นะ มันดีขนาดนั้นอะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู top speed กันตรงนี้น่าจะได้ ก็ อย่างที่ผมบอกแหละ คือรถอย่างคันนี้ ลูกค้าสนิทกับผมละคุยกันมาทำรถกันมาพอสมควรมีอะไรก็อยากบอกเพื่อนๆตรงๆว่าเฮ้ยการทำรถทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจูนหรือการมา maintenance มันทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายนะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยแรงม้าที่คุณเห็น ดูกราฟทุกคนอย่ามองเรื่องกราฟเป็นตัวตั้งไปคือถ้าคุณเอากราฟมาคุยกันอะ สุดท้ายอะวันหนึ่งถ้า dyno แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน นะครับอย่างผมเองผมว่ารถมันไม่จำเป็นต้องแรงที่สุดมันไม่จำเป็นต้องแข่งกับคันอื่นๆ มันเรียกประสิทธิภาพรถที่เราใช้งานมาให้มันรู้สึกถึงความคุ้มค่าและความปลอดภัยผมว่าอันเนี้ยมันเป็น โจทย์ของผมในการจะมา maintenance หรือการมาอัปเกรดรถ ซึ่งผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจ คล้ายๆกันหรือใกล้เคียงกันว่าเฮ้ยการมาทำรถอ่ะมันคือการ ปรับจูนรถเพื่อให้มันประสิทธิภาพดีที่สุด เท่าที่เราจะรีดมันออกมาได้อย่าทำอะไรที่มันเกินรถเพราะผมเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าคุณทำเกินรถเมื่อไหร่อ่ะ มันก็คือจุดที่คุณจะทำให้รถคุณเกี่ยวข้องกับการเสียหาย คุณบอกคุณรักรถแต่คุณอาจจะทำให้รถคุณพังก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยโจทย์ผมมองว่าเราเอาความสุขของเรามาแบ่งกันนะครับแล้วก็ทำรถบนความปลอดภัยนะครับทำให้มันขับสนุกไม่ต้องไปแข่งกับคันอื่นเยอะแยะไม่งั้น ขับกี่คันทำก็ไม่จบแล้วก็ต้องมานั่งเจอดราม่าจะต้องมานั่งเจอเสี่ยงกับอุบัติเหตุนะครับแล้วก็อยากฝากน้องๆที่ขับรถซิ่งด้วยนะครับว่าการใช้รถบนถนนเนี่ยก็อยากให้ขับแบบมีมารยาทกันนิดนึงนะครับอย่างเรามาลองความเร็วเนี่ยเราก็พูดตรงว่าถนนไม่ว่างเราก็ไม่ได้ไปหวดลึบลับลึบลับขนาดนั้นนะครับก็ฝากถึงความปลอดภัยด้วยนะครับก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้P2013ด้วยสวัสดีครับ